สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพ ด้วยวิถีพอเพียง และเป็นเวทีแลกเปลี่ยน ของผู้คนวีถีพอเพียงครับสำหรับวันนี้เราก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง การเลี้ยงเป็ดเทศ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ ต้นทุนต่ำ ครับ ก็มีหลายท่านนะครับที่สนใจในการเลี้ยงเป็ดนะครับ ทางผมเองผมคิดว่าการเลี้ยงเป็ดเทศเนี่ย เหมาะนะครับในวิกฤตอย่างนี้ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ เพราะว่าในการเลี้ยงเป็ดเทศเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่เยอะเลยอย่างของผมนะครับก็ใช้พื้นที่ก็ไม่เกิน1งานนะครับก็สามารถเลี้ยงเป็ดเทศได้แล้ว นะครับก็ อย่างสมมติเป็ดเทศเนี่ยเขาก็เลี้ยงง่ายนะครับเราให้อาหารที่ให้ก็เป็นพวก รำข้าวปลาย เศษอาหาร นะครับหรือว่าเป็นอาหารเสริมเป็นบางครั้งในช่วงที่เขาไข่ ก็คือ เป็นอาหารจำพวก อาหารเป็ดไข่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นลูกเป็ดที่เรา แม่เป็ดฟักออกมานะครับก็จะเป็นหัวอาหารหมูเล็ก นะครับผสมกับรำกับข้าวปลายนะครับก็ขึ้นอยู่กับช่วงวัย นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของน้ำนะครับเราก็ต้องเป็นน้ำสะอาดเปลี่ยนถ่ายน้ำตลอดเวลา ของทุกวันนะครับทุกวันเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วก็1อาทิตย์นะครับเราก็จะเสริมด้วย วิตามินนะครับ ไบโอ B12 นะครับที่พวกเราก็ทราบกันดีที่เราเคยมาติดตามเคยมาดูนะครับ แล้วก็สำหรับการลงทุนในการเลี้ยงเป็ดนะครับก็เพียงแค่มีพ่อแม่พันธุ์สักคู่หนึ่งเราก็สามารถเริ่มเลี้ยงได้แล้ว นะครับคู่หนึ่งก็ไม่เกิน700 บาท นะครับ500ถึง700 บาทเราก็สามารถเลี้ยง เป็ดเทศผสมบาร์บารี่ได้แล้วนะครับ ในเมื่อเราเอาพ่อแม่พันธุ์มานะครับสัก ประมาณสัก3เดือนเราก็สามารถคืนทุนได้แล้วนะครับ นี่ครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ในการ เลี้ยงเป็ดเทศนะครับ แล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับ ท่านอาจจะมีเวลาน้อยก็สามารถเลี้ยงได้เช่นกัน เพราะว่าพอเราเลี้ยงให้อาหารช่วงเช้านะครับเราก็สามารถ ไปทำงานหรือว่าไปทำธุระอย่างอื่นได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราก็สามารถเนี่ยครับ เมื่อเขาผสมพันธุ์เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมาไข่นะครับสักประมาณไม่เกิน1อาทิตย์นะเขาก็จะมาไข่แบบนี้นะครับเราก็สามารถ นำไข่ไปเป็นอาหาร หรือว่าเราจะปล่อยให้แม่เป็ดฟักแล้วก็เลี้ยงไปขายเป็ดเนื้อนะครับก็โลละ80 บาทนะครับ นี่นะครับก็การเลี้ยงเป็ดก็ไม่ได้ยากเลยนะครับก็ ง่ายมากนะครับเพียงเนื้อที่ไม่เกิน1งานนะครับแล้วก็มีตลาดรองรับที่ชัดเจนนี่ครับอย่างรั้ว นี่ครับรั้วเนี่ยผมก็ใช้ เอ็นนะครับล้อมรั้วรอบขอบชิดไม่ให้แมว งู นะครับ ที่เป็นหรือว่าสุนัขนะครับที่เป็นอันตรายต่อเป็ดนะครับเข้ามาทำลายนะครับพวกใบหม่อนอะไรพวกนี้เราก็สามารถปลูกได้นะครับนี่ก็เป็นอาหารนะครับเป็นการต้นทุนทางอาหารแล้วก็มีโปรตีนให้เป็ดด้วย นะครับก็อยากให้ทุกคนลองมาหันมาเลี้ยงเป็ดเทศนะครับ แล้วได้อยู่กับบ้านนะครับไม่เสี่ยงต่อโควิดด้วยนะครับได้อยู่กับครอบครัวนะครับ ครับก็นำมาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับหากท่านใด มี วิธีการเลี้ยงเป็ดเทศที่แตกต่างกันออกไปหรือว่ามีคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามาหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับจะได้มีการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพและสามารถนำไปใช้ เลี้ยงเป็ด ได้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ทำให้เรามีรายได้ นะครับมีอาหารกินนะครับมีเป็ดมีไข่กิน นะครับแล้วก็เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหาร นะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับ ให้กับผู้คนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ออกมาสู่ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับแล้วมี อันหนึ่งครับสำหรับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงนะครับก็ได้เปิดอีกช่องใหม่อีกช่องหนึ่งก็ ฝากทุกท่านได้กดติดตามและเข้าไปแลกเปลี่ยนเช่นเคยกับ ช่องนี้ด้วยครับนั่นก็คือช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ ครับสำหรับนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ